หรอเรามีน้ำของเราเยอะยัง รับได้เลยนะพี่
เดี๋ยวต้องเอาคนคนลง ก็ได้สักสามแถวไม่น่าจะล้น
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้นะคะ สวัสดีจ้ะสวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้พี่อิ่มอยู่ที่ อำเภอ อำเภอหาดใหญ่นะคะที่อำเภอหาดใหญ่แล้วก็อยู่ตรงในส่วนของเอ่อจุดที่ นำน้ำนะคะมามอบ ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะที่ที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ใน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะพี่
เพื่อไทยนะคะที่ชอบมากเลยนี่พูดสงสารจะตาย
โอ้มาเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจพี่ค่ะ
ค่ะ อยู่ไทยธานีนู่น
มามาจากอุทัยเลย
มาอยู่นี่อะค่ะ
ค่ะแล้วบ้านเป็นไงมั่ง
รู้มันไม่ไม่ไม่ท่วมลึกก็มีเพียงนี้
โอ้โอ้แล้วแล้วตอนนี้มีใครเข้ามาช่วยเหลือแล้วเนาะใช่ไหม
อยู่สูง แต่เขาแจกน้ำแต่เขาแจกสองขวดสองขวด
นี่ไงแจกเป็นแพ็คเลยไปรับเลย
นี่ไงนี่ไงแล้วนั่นสี่ห้า
อ๋อโอเคเอาไปเผื่อไว้ด้วยเพราะต้องใช้อีกเยอะ
โอ้ ไม่มีประปาใช้อาบน้ำฝนหมดแล้วน้ำฝน
มาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่สวัสดีจ้าก็พี่ๆเดินเข้ามาหานะคะบอกว่ามาจากอุทัยด้วยแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ น้ำท่วมสูงมาก ฝากกำลังใจไปขอบคุณค่ะ อ่ามีคุณน้าให้ช่วยไหมคุณน้าให้ช่วยไหมค่ะ นี่นะคะก็ เอ่อจาก พี่น้องนะคะที่ มอบให้มานะคะตอนนี้ก็นำมาแจกให้กับพี่น้องชาวหาดใหญ่ ก็ ต้องบอกว่าแพ็คเดียวสองแพ็คมันก็ไม่พอหรอกเนาะเพราะว่าความเสียหายมันเยอะจริงๆ วันนี้นะคะก็เป็นรถ ที่นำน้ำมาแจกนะคะให้กับ ทุกคนซึ่งเมื่อสักครู่นี้อิ่มเองก็ได้มีโอกาสคุยกับพี่น้องผู้ประสบภัยหลายคนเหมือนกันทุกคนก็ยังน้ำตาไหลกันอยู่นะคะ ยังน้ำตาไหลกันอยู่แล้วก็ เอ่อยังพูดความในใจว่าอยากที่จะให้เราเองได้ช่วยเหลืออะไรบ้างแล้วก็อยากให้รัฐบาลนั้นดูแลเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ทุกคนก็บอกเลยว่า ตอนที่ก่อนน้ำมานะคะไม่มีศูนย์พักพิงเลย นี่ก็ขออนุญาตดูบรรยากาศทางด้านที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่นะคะที่เมื่อกี้เราได้แจกของไปแล้วล็อตหนึ่งนะคะหลายคันรถเลยแล้วก็ตอนนี้ก็กำลัง ที่จะ เดินทางต่อไปอีกหนึ่งจุดนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมาขอแจกน้ำที่นี่ก่อนนะคะ เราได้ออกกำลังกายกันทุกคน อันนี้ก็ น้องนะคะ มาช่วยขนของขึ้นรถกันนะ ก็ความเสียหายนะคะตลอดทางที่อิ่มผ่านมาก็คือเยอะมากๆนะคะ ก็รถยังเกยกันอยู่บนสะพานอยู่เลยนะคะก็ ทำให้การจราจรก็ติดขัดด้วยนะคะในเมืองเพราะว่ายังเคลียร์รถออกไปไม่หมด แล้วก็ยังมีกองขยะอีกเยอะเลยนะคะที่เอ่อต้องเร่งเคลียร์เมื่อสักครู่ก็ได้เจอเจ้าหน้าที่จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมาช่วยด้วยนะคะก็ได้ทักทายกันได้ ไปให้กำลังใจกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็วันนี้ทุกคนก็มีกำลังใจที่ดีขึ้นนะคะในการที่จะเอ่อเดินหน้าสู้ต่อคนบอกว่านับหนึ่งใหม่เลยนะคะเราเองก็ให้กำลังใจกันคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังใจเป็นส่วนสำคัญนะคะที่ที่เราได้มามอบให้กันต้องขอขอบคุณทุกๆคน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่ส่งของนะคะผ่านมาทางอิ่มแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยได้มามอบให้กับ พี่น้องที่ประสบภัยอยู่ในขณะนี้นะคะทุกคนได้รับถึงมือมากน้อยถือว่าได้เอาไปแบ่งปันกันนะคะเพราะว่าความสูญเสียที่เยอะที่เยอะที่เกิดขึ้นนั้นมันเยอะมากนะคะเยอะมากจริงๆได้ก็เดี๋ยวพี่อิ่มก็จะเอ่อไปอีกจุดหนึ่งนะคะตรงจุดตรงนี้ก็น่าที่จะ ได้ทั่วถึงแล้วตอนนี้ทางทางอำเภอหาดใหญ่นะคะพี่อส เอาเลยเอาเลยจ้ะ บอกพวกเราด้วยนะพี่ที่อยู่ข้างในอ่ะ ค่ะ ใช่ เดี๋ยวเราต้องใช้อีกเยอะใช่ใช่เผื่อแผ่ค่ะเผื่อแผ่ให้ชาวบ้านเขาด้วยค่ะเอาเอาไปมารับได้เลยค่ะ ก็พี่อสที่มาทำงานอยู่ในพื้นที่นะคะเมื่อกี้ก็ได้คุยกันส่วนหนึ่งบอกว่าตอนนี้เบี้ยเลี้ยงยังไม่ออกด้วยนะคะขอเบี้ยเลี้ยงหน่อย สวัสดีนะพี่ๆนะขอบคุณดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะเอาไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วพี่ไปไหนต่อ ค่อยๆไปนะ รัฐมนตรีธีรรัตน์ไงจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า เข้ารับน้ำนะลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเค ค่อยๆไปนะ ต่อแถวต่อแถวต่อแถวเอารถมาเลยเอารถมาลูกเอารถมา เดี๋ยวพี่อิ่มช่วยเขาก่อนละกันเนาะโอเค พี่พงษ์พี่พงษ์ พี่พงษ์ <laughs> มีน้องช่วยถือโทรศัพท์จะช่วยเขาเอาน้ำ
อ๋ออ๋อได้
พี่พงษ์เข้าไปช่วยไหมเดี๋ยวอิ่มไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ให้น้องช่วยถือได้ ได้อยู่แล้ว
ไปไหนแล้วลูกสาวผม
โอเค ขอบคุณมากค่ะพี่ โอเคค่ะก็รถเยอะนิดนึงนะคะ
อ๋อ ผมว่าลูกสาวไปไหนออกมาอยู่บน
ฮะ <laughs> ตอนนี้
ผมว่าให้มันถือกล้อง
ตอนนี้ใครทำอะไรได้ต้องรีบช่วยเหลือชาวบ้านไปก่อน
นี่เพิ่งออกงานครับ
อ๋อเก่งมาก
ปีสี่วิศวะเคมี
รอจบยัง
ปีสี่เทอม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 สุดท้าย
เดี๋ยวค่อยๆไปลูก
เทอมสุดท้าย มหาลัยสงขลานครินทร์
เก่งมาก
ไปเรียนผมส่งไปเรียน โรงเรียนราชินีบน
ค่ะ
แล้วพอมามามห้านี่กับมสี่ขึ้นมาที่นี่
อ๋ออยู่กรุงเทพเหรอ
ได้ครับอยู่ตั้งแต่ปสี่ แล้วผมถือไหม
อ่าได้ค่ะ อ่ะได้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 
สวัสดีคนดู เหลือคนดูด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่หน้าอำเภอที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่นะคะ กำลังมอบน้ำอยู่นะคะ เมื่อกี้ก็เป็นการ เอ่อ มอบเป็น อุปโภคบริโภคนะคะเป็น แปรงขัด พื้นนะคะ
ได้อยู่ ก็ตอนนี้พี่ก็มารับน้ำกันนะคะแล้วก็แอบเพื่อนข้างบ้านที่ไม่ได้ออกมารับกันด้วยนะคะทางเราจากทางพรรคเพื่อไทยก็ได้รับการสนับสนุนมาให้เพื่อที่จะส่งต่อนะคะสิ่งของให้กับพี่น้องในพื้นที่หาดใหญ่ในขณะนี้ค่ะก็ถือว่าช่วยแบ่งเบานะคะความทุกข์ที่ทุกคนต้องช่วยเหลือกัน ในอย่างที่ยากลำบากต้องขอบคุณในน้ำใจของทุกคนมากๆนะคะที่ให้เราได้เป็นสื่อกลางมาช่วยเหลือชาวใต้ก็ส่วนหนึ่งก็ยังได้แบ่งไปในจังหวัดต่างๆด้วยนะคะไอ้เหรอ
ไอ
ก็ ยังมีอีกหลายจังหวัดด้วยนะคะพวกเราในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะแล้วก็สมาชิกพรรคเพื่อไทยก็จะลงไปช่วยเหลือนะคะในจุดที่ต้องการความช่วยเหลือต่อไปด้วยถ้าจุดไหน ที่มีความเดือดร้อนยังไงแจ้งพวกเราเข้ามาได้นะคะก็จะให้ผู้แทนที่อยู่ในพื้นที่ได้เดินทางไป ซับน้ำตาไปดูแลนะคะให้ทุกคนนั้นได้ เอ่อผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันก็ขอบคุณทุกคนมากเลยน้องด้วยอุตส่าห์มาถึง
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไลฟ์ไปได้เลยค่ะพี่ ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ขอปิดไลฟ์เลยนะคะ